หนึ่งในนักเตะที่มักจะถูกแฟนๆคอนคอร์ดนะครับดูถูกแล้วก็บอกว่าฝีเท้าเนี่ยไม่ค่อยเก่งทั้งที่ความจริงเนี่ยนี่ก็เป็นสุดยอดนักเตะอีกหนึ่งคนนั่นก็คืออองตวน กรีซมันน์ครับดาวยิงของตราหมีแอตเลติโกมาดริดที่ล่าสุดเพิ่งจะทำลายสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของตราหมีนะครับโดยณตอนนี้ครับกรีซมันน์กดให้กับตราหมีแอตมาดริดเนี่ยไปแล้ว175 ประตูนะครับต้องบอกว่านี่คือความยอดเยี่ยมของอองตวน กรีซมันน์ในวัย 32 ปีนะครับขนาดเขาไม่ได้เล่นกับตราหมีทีมเดียวนะครับมีแวบๆไปเล่นบาร์ซ่าบ้างนะฮะแต่ก็ถือว่านี่คือหนึ่งตำนานของตราหมีเลยนะฮะสำหรับดาวยิงของอองตวน กรีซมันน์ซึ่งล่าสุดครับยิงประตูใส่เรอัลมาดริดครับในช่วงต่อเวลาพิเศษในศึกโกปาเดเลแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จนะครับในนามสโมสรครับกรีซมันน์กับแอตเลติโกมาดริดถือว่าเป็นตำนานครับยิงไปแล้ว 175 ประตู แล้วก็พร้อมจะบวกสถิติขึ้นเรื่อยๆ และถ้าดูจากฟอร์มครับโอกาสจะแตะ 200 ประตูกับตาหมีเนี่ยก็มีสูงเหมือนกันทำลายสถิติตำนานอย่างหลุยส์อัลลาโกเนสไปด้วยนะครับซึ่งนี่คือนักเตะที่ต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปครับว่าเขาเนี่ยโดนดูถูกว่าเขาเนี่ยไม่เก่งบ้างฝีเท้าธรรมดาบ้างนะฮะแต่ว่าผลงานกับสโมสรก็พิสูจน์แล้วครับผลงานกับทีมชาติฝรั่งเศสก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเพราะว่ากรีซมันน์นะครับเป็นนักเตะที่อยู่ใน top list ของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับที่ลงสนามเนี่ยมากสุดให้กับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับโดยณตอนนี้ฮะเขาลงสนามไปแล้ว 127 นัดนะครับซึ่งแน่นอนฮะคนที่ลงสนามมากกว่าเขาเนี่ยก็มีฮูโก ยอริสนะครับ145 เกมในตำแหน่งผู้รักษาประตู ซึ่งก็ประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปแล้ว มีริยองตูรามครับตำนานกองหลังเล่นไป 142 ประตู แล้วก็มีเพื่อนร่วมชาติเป็นกองหน้าตัวเก่าอย่างชิรูที่ลงสนามไป 129 ประตู ทั้งยอริสตูรามแล้วก็ชิรูเนี่ยก็ต้องบอกว่านำหน้าเขาอยู่ แต่ว่าเขาก็มีโอกาสจะทำลายสถิติลงสนามมากสุดตลอดกาลเหมือนกันครับเพราะนับตอนนี้เขา 127 ฮะอันดับ 1 คือ 145 เท่ากับว่าอีกไม่ถึง 20 นัดเนี่ยกรีซมันน์ก็จะแซงแล้วเช่นเดียวกับชิรูครับที่ก็ถ้ายังติดทีมชาติอยู่ก็จะแซงขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าในรายของชิรูเนี่ยอาจจะเสียเปรียบกรีซมันน์ตรงที่ชิรูเนี่ยอายุมากกว่ากรีซมันน์นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาในนามทีมชาติเนี่ยกรีซมันน์ก็น่าจะมีโอกาสลงเล่นและทำลายสถิติมากกว่าชิรูนะครับเรื่องของการลงสนามว่ามีโอกาสทำลายครับเรื่องของการยิงประตูกรีซมันน์ก็มีโอกาสจะทำลายเหมือนกันครับอันดับหนึ่งตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสก็คือชิรูนะครับยิงไป 56 ประตู แล้วก็มีโอกาสจะยิงเพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าชั่วโมงการใช้งานหรือว่าอายุการเล่นทีมชาติของชิรูเนี่ยมันก็เริ่มนับถอยหลังแล้วเพราะว่าเขาเองก็อายุมากแล้วครับรองลงมาคืออองลีครับที่เลิกเล่นไปแล้วยิงไป 51 ประตูในนามทีมชาติ และอันดับ 3 คือคิเลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงมหากาฬของทีมชาติเป็นเบอร์ 1 ในเกมรุกก็ยิงไป 46 ประตู ส่วนกรีซมันน์ครับยิงไป 44 ประตู ดังนั้นครับแน่นอนว่าอนาคตก็คงจะเป็นกรีซมันน์ในวัย 32 ปีกับเอ็มบัปเป้คู่หูของเขาเนี่ยที่จะทำลายสถิติยิงประตูให้ทีมชาติขึ้นไปเรื่อยๆ อนาคตแน่นอนครับกรีซมันน์อาจจะแซงเอ็มบัปเป้ไม่ได้เพราะเอ็มบัปเป้ก็ยังหนุ่มยังแน่นแล้วก็โอ้โหเป็นเดอะแบกทีมชาติฟอร์มดีแล้วก็มีอายุการใช้งานยาวครับแต่กรีซมันน์ครับถ้าเอ็มบัปเป้จะแซงเป็นเบอร์ 1 ตลอดกาลที่เกิน 56 ประตูเนี่ยกรีซมันน์ก็ไม่แน่ครับที่จะขึ้นไปทาบทามอันดับ 2 นะฮะดังนั้นนี่คือตำนานทั้งสโมสรตราหมีแล้วก็ตำนานทั้งทีมชาติฝรั่งเศสครับแต่ทำไมคนถึงไปดูถูกว่ากรีซมันน์เนี่ยฝีเท้าไม่ได้ดีมากนะครับซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตมานะครับว่าอาจจะเป็นเพราะกรีซมันน์นะ character เขาอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะที่มีจุดเด่นด้านใดด้านหนึ่งไปเลยครับนับเรื่องของความคมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นกองหน้าที่ยิงคมที่สุดเทียบกับเบนเซม่าเทียบกับเลวานดอฟสกี้เทียบกับหลายๆคนแฮร์รี่เคนเนี่ยกรีซมันน์อาจจะความคมอาจจะไม่ใช่ที่สุดของด้านนี้นะครับความเร็วล่ะความเร็วกรีซมันน์ก็จะไปเทียบกับเอ็มบัปเป้ไปเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดก็อาจจะไปเทียบเขาไม่ได้การเลี้ยงบอลเทียบเมสซี่ยากเทียบเนย์ม่าเทียบเอเดนอาซายากหรือว่าเรียกว่า Impact กับเกมรุกก็อาจจะเทียบกับคนอื่นไม่ได้ครับแต่สิ่งที่กรีซมันน์มีคือที่ผมพูดมาทุกอย่างเนี่ยกรีซมันน์มีได้อย่างลงตัวแล้วก็มีเท่าๆกันโดยที่เขาไม่ได้เด่นออกมาด้านใดด้านหนึ่งครับแต่เมื่อเขาลงสนามเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องสามารถทำประตูก็ได้แอสซิสต์ก็ได้แล้วก็เป็น key man เป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกได้ทั้งแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสครับแม้ว่าฝรั่งเศสหรือรวมถึงตาหมีเนี่ยก็จะมีการผลัดเปลี่ยนเกมรุกเปลี่ยนคนบ้างใครๆก็เข้าออกมาทั้งสโมสรทั้งทีมชาติแต่คนที่ยืนเป็นตัวหลักมาโดยตลอดก็คืออองตวนกรีซมันน์ซึ่งในวัย 32 ปีครับอายุเนี่ยถือว่ายังไม่เยอะแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งดังนั้นอย่างที่บอกไปครับทั้งตัวเลขการลงสนามตัวเลขการยิงประตูทั้งแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสกรีซมันน์มีโอกาสจะทำลายสถิติไปเรื่อยๆนะฮะดังนั้นนี่คือนักเตะที่สำหรับผมนะผมมองว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องคนหนึ่งครับแล้วก็เป็นนักเตะที่มักจะโดนแฟนๆเนี่ยไปดูถูกดูแคลนไปตั้งข้อครหากันเยอะพอสมควรแต่ด้วยผลงานด้วยตัวเลขมันบ่งบอกนะครับว่านี่คือสุดยอดนักเตะอีกหนึ่งคนของวงการฟุตบอลฝรั่งเศสแล้วก็ฟุตบอลลาลิก้าสเปนของแอตเลติโกมาดริดนะครับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะมีความเห็นเกี่ยวกับกรีซมันน์อย่างไรบ้างคิดว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่โดดเด่นด้านไหนแล้วก็มีความชื่นชอบในตัวคนนี้ไหมรวมถึงสาเหตุอะไรครับที่กรีซมันน์มักจะโดนแฟนๆเนี่ยไปดูถูกดูแคลนว่าเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยเก่งเนี่ยก็ลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะฮะอยากฟังความเห็นของคนดูด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับทั้งทาง Facebook YouTube TikTok นะฮะฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยเราจะนำเรื่องราวเหล่านี้เรื่องราวฟุตบอลทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันรวมถึงครับปีนี้เราจะมีรายการอื่นๆนอกจากรายการเล่าเรื่องแบบนี้ครับก็จะมีรายการสัมภาษณ์บ้างมีออกไปถ่ายนอกสถานที่บ้างก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางด้วยนะครับ